อะไรเล่า พูดค่อยๆได้ยินไหม ค่อยๆนี่บอใบไม้นี่บอใบไม้เห็นไหมบอใบไม้ นี่บอใบไม้ นี่ลอลิง ฮะ อะไรอ่ะ อ่ะ เออ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ โอ๊ย ขี้พูดเสียงดังทำไม พูดเสียงดังทำไม พูดเสียงดังทำไมฮะ ไม่ให้เล่นนะไม่ให้เล่นนะเชะ ไม่ยังเลย <coughs> ทำอะไร ทำอะไร อ้าว เอ๊ะ อะไรนี่ เสียงดังทำไมล่ะ เสียงดังทำไม ไม่ให้เสียงดัง พูดค่อยๆ เออพูดค่อยๆก็รู้เรื่องแล้ว เสียงดังทำไมหรอ เอ๊ะ เกินไป อีอีอี ทำไม เป็นไรฮะเป็นอะไร อ้าว เออ เอา เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เถียงทำไมอ่ะ เถียงทำไม เนี่ยงองู งองู เนี่ยตอจอจานเนี่ยนี่ตอตักตอเท่านี่ตอเท่า ตอเท่า อันนี้บอใบไม้บอใบไม้นี่บอใบไม้ บอใบไม้นี่ปอปลา ยอยักษ์ ยอยักษ์ รอเรือรอเรือไอ้นี่รอเรือรอเรือ เออ รอเรืออันนี้ทอทหาร นี่ทอทหารในทอทหารนี่ทอทหาร นี่ทอทหาร รู้แล้วรู้แล้วอันนี้ดูดูดูนี่ดูนี่นี่นอหนู นี่ โอ้ย ทำไมอ่ะฮะ ขี้เกียจเรียนเหรอ โอ้ยเสียงดังทำไมเรา เสียงดังทำไม โอ้โหมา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 